ที่วางกระถางต้นไม้รุ่นบินจากเอ็กไวท์ ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมการเลี้ยงนกของไทย กรงนกที่ถูกกักขังนำมาเปิดออกจากด้านบนสื่อถึงความอิสระและการโบยบิน ออกแบบให้ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ให้อิสระกับผู้ใช้งานได้เลือกใช้เป็นที่วางกระถางต้นไม้ ที่เก็บของ หรือโต๊ะข้าง เพิ่มมูลค่าให้กับไม้ยางพาราด้วยงานออกแบบ ผลิตจากเศษวัสดุเหลือทิ้งจากภาคการผลิตอุตสาหกรรม ใช้สีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และออกแบบโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของช่างที่ทำงาน ผู้ใช้งาน และส่งเสริมความยั่งยืนของเศรษฐกิจในชุมชน